ใจสั่นระรัวบังเอิญเจอพระเอกดังบนเครื่องบินเลยแอบถ่ายรูปมาแชร์ โซเชียลฮือฮาหนักมากหลังจากที่มีแฟนคลับคนหนึ่งบังเอิญเจอพระเอกดังอย่างหวังเฮ่อตี้บนเครื่องบิน ก็เลยแอบถ่ายรูปมาแชร์ แฟนคลับคนนี้บอกว่าตีตี้หล่อมาก ถึงจะเห็นหน้าแค่นิดเดียว แต่ก็ทำเอาใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ อย่าว่าแต่ต้องนั่งใกล้กันไปตลอดทาง รูปที่เธอเอามาโพสต์ลงในโซเชียลนี้ก็มีคนแชร์กันเป็นจำนวนมาก จนขึ้นฮอตเสิร์ชในเวยป๋อ ทุกคนต่างอิจฉาเธอที่ไปเจอคนหล่อในระยะประชันชิด